พูดเลยว่า happy กันทั้งคุณแม่คุณลูกเลยล่ะค่ะสำหรับนางเอกสาวมาร์กี้ราศรีที่ขออาสาขับรถพาคุณแม่คนสวยอ Rasri Balenciaga มานำเทรนด์คนรุ่นใหม่ ด้วยการแวะสั่งอาหารที่จุด Drive Thru ร้าน KFC สาขาศรีนครินทร์ซึ่งเป็น stand alone แห่งแรกในประเทศไทย พร้อมฉลองสาขาที่ 500 อีกด้วย งานนี้ต้องบอกว่าโดนใจสองสาวแม่ลูกฝุดๆเพราะทั้งสะดวกรวดเร็วเหมาะกับไลฟ์สไตล์คนเมืองจริง ๆ ค่ะ
เวลาที่เราไปต่างจังหวัดเนี้ย เราก็ดีเนาะมีแวะ drive thru ก่อน ซื้อซื้อซื้อใส่ไว้ในรถทานกันในรถผัดกันป้อน
ใช่ผัดกันป้อน
ใช่ค่ะอีกคนนึงก็ป้อนอย่างเงี้ยค่ะ
สะดวกค่ะสะดวกเพราะอย่างบางทีเนี่ยกี้ก็ขับรถไปทานข้าวไปในรถนะเพราะเราอยากจะ save เวลาให้ได้แบบมากที่สุดก็เลยแบบว่าทานข้าวในรถซะส่วนใหญ่ปัญหาคือเราหาที่จอดรถไม่ได้
ใช่ใช่
ต้องหาที่จอดรถกว่าจะลงไปซื้อนู่นนี่นั่นคือมันหลายอย่างก็เลยแบบว่าพอเจอที่สำหรับdrive thru ได้ปุ๊บก็คือเข้า drive thru เลย